รูปตัวโอ้ โอ้อะไรครับเนี่ยยังก็จะไปแสดงนิ้วเลย เสื้อวันนี้มาเป็นไงมีตีมมีเติมวันนี้เราของผมอยู่กับผมจิมสุริยะวันนี้เรามีภาพความฮาในอินเทอร์เน็ตที่คุณเห็นแล้วคุณจะต้องยิ้มมุมปากแบบ อาจจะไม่ได้ฮาแบบ <laughs> เป็นอะไรแต่เป็นว่ามันเป็นภาพที่ทำให้คุณยิ้มเล็กยิ้มน้อยได้ว่าสั้นเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะยิ้มไหมช่วงนี้เครียดด้วยดูที่จะยิ้มแบบไหนจะยิ้มแบบ <laughs> หรือจะยิ้มแบบ ปริมาณผักที่ใส่กับปริมาณผักที่เหลือหลังจากปรุงอาหารฝั่งซ้ายก่อนผัดฝั่งขวาผัดแล้วว้าเหลือ6ใบเหลือน้อยจังแต่มันเป็นจริงนะมันเป็นจริงทุกครั้งเลยแม่เปิดมาก็ได้ยิ้มไปหนึ่งยิ้มแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะเอ้ยไม่ยิ้มก็กดได้ไม่ยิ้มก็กดได้ <laughs> อะโวคาโดกำลังท้าทายมนุษย์ด้วยความเร็วสูงบ่ายหนึ่ง 1 นาทีว้ายดำซะแล้วเหมือนแอปเปิลเลยแอปเปิลก็ดำไวประมาณนี้แหละถ้าใครกินอะโวคาโดจะเข้าใจนะครับว่าแม่งเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นบ่อยมากในขณะที่ลูกค้าสั่งเบอร์เกอร์นี่แต่กับสั่งโค้กไดเอทซะนี่เอ๊ะ ประชดปะเนี่ยประชดปะเนี่ยฮะโธ่ เวลากินน้ำก็อยากจะรู้สึกว่าไม่อยากรับน้ำตาลเต็มๆอะครับแค่นั้นแหละมันดีต่อสุขภาพอินซูลินอะไรแบบนี้แต่กินขนาดนี้ผมว่าโค้กไดเอทแค่นี้ไม่พอขอเท่านี้เลยละกันหลังจากบอกแม่ว่าลดความอ้วนนี่คือสิ่งที่แม่ทำให้ว้ายแม่ทำเยอะเกินไปแล้วนะมันเยอะไปปะเนี่ยแม่ไม่รักลูกไงพอพูดว่าลดน้ำหนักทีไรชอบมีของอร่อยมาให้ทุกบ้านผมเชื่อทุกบ้านเป็นบ้านใครเป็นอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะอยากตื่นมาพร้อมกับอาหารเช้ากับภาพคนที่นอนหลับไปบนกล่องพิซซ่าฮัลโหลที่มันอะไรกับพี่ไม่ใช่นอนหลับไปมดขึ้นหัวนะอย่าหาทำทำไม่ได้ทำไม่ได้ <laughs> นี่น่าจะเป็นคอนเทนต์ที่พี่แกทำมากกว่าเพิ่งรู้ว่าสปอยเลอร์รถถูกสร้างไว้ด้วยประโยชน์แบบนี้ <laughs> ภาพหญิงสาวครับที่นั่งหลังสปอยเลอร์และเอาเป็นโต๊ะทานอาหารอย่างนั้นเหรอฝรั่งก็มีร้านห้อยขาเหมือนกันเหรอเนี่ย เคยกินแต่ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาไม่เคยกินเลยกาแฟห้อยขา <laughs> หลังจากดูมาสเตอร์เชฟก็เลยอยากทำอาหารเองภาพนี้ครับ ไม่อยากด่าเลยอะแต่ว่ามันแย่มากอะถ้ากอร์ดอนเรมซี่เห็นสิ่งนี้ก็ต้องแบบเอ้ยมึงทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยฮะมึงเหี้ยเอาไปทิ้งอย่าหาทำอ้างกับเพื่อนๆว่าจะลดน้ำหนักขอกินพิซซ่าแค่3ชิ้นสิ่งที่เพื่อนคิดฝั่งซ้ายพิซซ่า3ชิ้นก็ครึ่งถาดสบายสบายสิ่งที่ฉันคิด3ชิ้นฝั่งขวา1 2 3ครบทุกอัน สิ่งที่ทำให้หวั่นไหวมากกว่า palette eye shadow สิ่งนั้นก็คือนักเก็ตไก่ที่มีซอส dip มากมายถึง8ชนิดเราเคยกินอะไรบ้างนะอันนั้นน่าจะเป็นมัสตาร์ดนะซอสมะเขือเทศซอสพริกซอสบาร์บีคิวโอ้ยซอสมากมายหลายหลากมีสักหนึ่งโปรโมชั่นที่จัดแบบนี้ไหมมาทีเดียว8น้ำจิ้มเลยอยากจะลองจริงๆพิซซ่ามีสารอาหารครบถ้วนนะคนที่บอกพิซซ่าไม่มีประโยชน์ไม่จริงซะหน่อยดูนี่คือเนื้อนี่โอ้โห แหมข้ออ้างไม่มีผักเลยไปชี้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยว่าเป็นสิ่งของเป็นผักอะไรอย่างงี้อ๋อผักก็คือซอสมะเขือเทศโอ้ยโอ้ย คนมันจะอ้างอะเนาะกินไปเถอะไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นเบาหวานก็รับผิดชอบตัวเองแค่นั้นเองหลังจากบอกแฟนว่าฉันชอบพิซซ่านี่คือสิ่งที่ได้ กรอบรูปพิซซ่าหมอนพิซซ่าเสื้อพิซซ่าและตัวเขาที่กำลังถือพิซซ่าขอตั้งคำถามอย่างหนึ่งที่ละมึงประชดกูใช่ไหม ยืดเส้นยืดสายไงเต้นแบบพี่โตอย่าทำร้ายผู้หญิงนะครับถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณอย่าทำร้ายผู้หญิงเด็ดขาดหลังจากขอแม่ว่าไอติมช้อนเดียวแม่ครับช้อนที่ปักไปในไอติมโถมาเริ่มขึ้นมาทั้งก้านเลยนะช้อนคุณแข็งแรงมากเลยมึงควักขึ้นมาอย่างนี้มึงกินทั้งหมดเลยก็ได้นะอาจจะกินสักสองคำก็ได้แบบขอคำเดียวโอ้มันใหญ่ไปโอเคงั้นกิน สองคำแล้วกัน เหลี่ยมเยอะเหลี่ยมเยอะสิ่งที่ยากกว่าการทำอาหารก็คือทำความสะอาดพวกนี้แหละ <laughs> คือที่ผมหัวเราะเนี่ยกำลังคิดอยู่เลยว่าแม่งตรงกับตัวเองมากๆล่าสุดเนี่ยพยายามเปิดหา Shopee แล้วก็ดูว่ามันมีเครื่องล้างจานอัตโนมัติเปล่าวะมันเยอะจริงบางทีอ่ะกว่าจะถูกว่าจะอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเลอะมือจ้างคนหรือว่าซื้อเครื่องล้างจานดีเวอร์เนาะเวอร์เนาะเอาล้างเองก่อนดีกว่าเอาแม่บอกว่าหัดกินอะไรสีเขียวบ้างกับภาพคุกกี้ที่เป็นสีเขียวว้าวนี่คือทำประชดแม่ ดูแล้วมันเหมือนทอดมันปลากาย <laughs> อันนี้ไม่ได้เลยนะเหมือนทอดมันปลากายจริงๆอย่าหาทำเลยต่อมาครับหนังสือฝั่งซ้ายลาออกซะถ้าคุณอยากรวยฝั่งขวาไม่ต้องลาออกก็ประสบความสำเร็จได้ วัดคุยกันหรือเปล่าหรือโกรธกันมาก่อนฮะถึงได้ทำสมุดหนังสือแบบนี้ออกมาบ้าเร็วดูกันบ้างเด้ธรรมะธรรมโมน่ะฮะปองดองสมานฉันท์ตั้งใจใช่ไหมโดยเป็นภาพผู้หญิงนะครับที่โฆษณาแปะสกรีนติดข้างป้ายรถเมล์จะสังเกตด้านล่างมันเป็นที่ใส่น้ำมันเติมน้ำมันที่ขนาดมันพอดีเลยแล้วถ้าพี่แกกำลังถกขาขึ้นด้วยน่าเกลียดบ้าบอตลกแล้วแบบนี้ก็ได้เหรอมหาสารคามกาฬสินธุ์รถปรับตามสภาพอากาศ ปรับตามสภาพอากาศที่มันยังไงนะสมมติฝนตกมันก็จะเย็นอึมครึมหน้าหนาวลมก็จะพัดชิวๆหน้าร้อนก็จะร้อนอย่างกับนรกแตกนั่นแหละครับปรับตามสภาพอากาศรถพัดลมแหละว่าสั้น <laughs> บอกกูว่ารถพัดลมเถอะครับพี่เดินผ่านมานึกว่าสุ่มไก่ <laughs> อะไรครับเนี่ยโอ้โหแฟชั่นน่าจะนานแล้วนะพวกพี่พวกนี้ผมเหมือนเห็นแวบๆอะแล้วแกโดนล้อหนักมากเลยเป็นว่าคนเราต้องผ่านช่วงแบบนี้ผมก็เคยทำผมทองมาแล้วนะบางครั้งอะผมมันได้เว้ยแต่การแต่งตัวมันดูไม่ค่อยเข้ากันนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องแต่งตัวยังไงอาจจะแต่ง street punk วะมี accessory มีเจาะหูอะไรเยอะๆน่ามันมีวิธีอยู่นะแต่พี่แกอาจจะเป็น beginner ไงแคปชั่นอันนี้บอกว่านี่คือภาพที่เกิดขึ้นจริงในโรงเรียนหญิงล้างเท้าปกติปะมันไม่มีผู้ชายไงมันไม่มีผู้ชายแล้วกูจะต้องอะไรอ่ะต้องแคร์เหรอก็ตีนกูเปื้อนก็เลยล้างมันไม่ใช่ก๊อกกินน้ำมันก๊อกล้างมือล้างหน้าอะไรไปล้างไปเถอะไม่เป็นไรเท้ามันเปื้อนนักเรียนโรงเรียนหญิงอย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะความลำบากของกางเกงยีนแฟชั่นกับการที่ต้องเอาเท้าไปแหย่รูให้ถูก ผมเคยเป็นสังเกตไอ้เส้นด้ายขอบๆมันจะร้อยเต็มเลยเว้ยเต็มหัวเข่าแบบปิดทั้งเข่าหลังๆเอาเท้ายัดเข้าไปเรื่อยๆ ด้ายมันขาดคือกระจุยออกเลยจนเหลือแบบเป็น 3-4 เส้นท้ายนะครับตัดสินใจตัดขาเลยตัดขากางเกงนะไม่ใช่ขาคน ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันทำไปทำไม กับการจิ้มยางลบให้เป็นรูในวัยเด็กทำไหมครับ ใครเคยทำอย่าลืมกดไลค์นะครับ ผมเหมือนกัน ผมแค่รู้สึกว่าเออแม่งฟินดีเวลาดึงออกมา มันคือความ satisfy ทุกคน โตมาเราเลยชอบสลามไง อันนี้แหละจุดเริ่มต้นเลย จุ๊บ ฟุดจุ๊บฟุดจุ๊บฟุดจุ๊บฟุดเป๊ะมาก อม 5 นาที แกะครึ่งชั่วโมง ฟู่จูบะเจ็บ <laughs> จูบะจุบแม่งเป็นอย่างนี้ทุกทีนะทุกคน เคยมีโฆษณามันออกมาบอกว่า 30 นาทีสามารถอมได้ ผมบอกเลยแกะนั่นแหละ 30 นาที อมมา5นาที ป้ายที่เขียนว่าขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพที่โค่นทับรถคน นี่มันเดินทางสวัสดิภาพยังไงวะเนี่ยถ้าใครรับผิดชอบครับ กรมการทางใช่ไหมไม่ค่อยสวัสดิภาพ น่าจะเป็นอัมพาตถ้าเกิดว่าเดินทางแบบเนี้ย อัมพาตเข้าใจสรรหาคำความแตกต่างระหว่างกองหนังสือการ์ตูนกับหนังสือเรียน หนังสือการ์ตูน เรียบร้อยวางเรียง ระเบียบอย่างดี แต่พอหนังสือเรียนแม่เขียนเติมอะไรมั่วซั่วเหลืองจนไม่รู้จะเหลืองยังไงแล้ว วางกระเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนหมด เอาเป็นว่าหนังสือการ์ตูนเนี่ยเราไม่ได้เปิดดูบ่อยขนาดนั้นนะแต่หนังสือเรียนเราต้องเปิดแล้วเปิดอีกอ่ะมันคนละจุดประสงค์กันหนังสือการ์ตูนสะสมหนังสือเรียนนี่มันอยู่ในนี้ อยู่ในเส้นผมของเราครับทุกคน ธรรมชาติที่เติบโตไม่ตรง อันนี้เราเคยดูแล้วไอ้ที่มันกวนจริงนะ ถ้าเป็นคนที่มาทำเนี่ย ผมคิดว่าจะโกรธกับสิ่งนี้ แต่ทำไมถึงไว้จนมันโตขนาดนี้ได้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แสดงว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีอะไรมาขวางมันหรือเปล่า เดาเอานะ ธรรมชาติมันต้องเกิดเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว กวนส้นตีนจริงๆ คนร้ายส่งรูปเซลฟี่ให้ตำรวจ ชี้รูปในประกาศจับไม่หล่อ รูปในประกาศจับไม่หล่อใส่แว่นดำมาด้วย เข้าใจผิดหรือเปล่า คิดว่าเป็น Tinder นี่ประกาศจับนะพี่ คือมึงกำลังจะโดนใส่เข้าคุกนะทุกคน สรุปแล้วตำรวจเปลี่ยนให้ กูฮาเลย <laughs> ใครช่างกล้าคิดกับรูปลอร์ดวอลเดอมอร์ที่สุดแสนชั่วร้ายกลายเป็นเต้าเสียบปลั๊กไฟ เสียบรูจมูกด้วยแซวรูจมูกแก อย่าไปแซวซิอย่าแกล้งแกซิโอ้สงสารวอลเดอมอร์หมด รูปโอ้ <laughs> โอ้อะไรครับเนี่ยยังก็จะไปแสดงงิ้วเลย ไม่ทราบเหมือนกับว่าคนที่บ้านบอกหรือเปล่าว่าลองพื้นผิดมาดูคนข้างๆแบบ อยากจะคิดถ้าผมไปนั่งข้างๆผมจะเป็นยังไง ผมต้องเป็นแบบนี้แน่นอน อย่าลืมนะครับ รักเพื่อนช่วยเพื่อนเลือกรองพื้นด้วย นั่นแหละครับทุกคนนี่คือภาพที่จะทำให้คุณยิ้มแบบว่าอย่างน้อยมันต้องได้สักมุมปากเลยผมเชื่อว่าอย่างนั้น ยังไงก็ขอให้ทุกคนสนุกกับคลิปนี้นะครับ ชอบใจอย่าลืมกดไลค์เคยเจอสถานการณ์อะไรแปลกๆที่ชวนยิ้ม อย่าลืมแชร์กันมาได้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ดราม่านะครับ